สวัสดีค่ะ เมนูวันหยุดมาอีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้ก็จะเป็นแจ่วปลาร้านะคะแล้วก็จะมีหมูผัดพริกแกงใต้เนาะมาดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มจากคั่วพริกนะคะ
เริ่ม
หอมกระเทียมเนาะนี่ใส่ลงไปคั่วในกระทะแบบนี้นะคะ ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ก็คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าพริกแล้วก็มะเขือเทศของเราจะสุกนั่นเองค่ะก็นำออกมาตำนะคะ
พอสุกแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสกันนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ปรุงง่ายๆเนาะวันนี้ตำเป็นแจ่วปลาร้าทานกับผักลวกนะคะ ก็ถือว่าเป็นเมนูอร่อยอีกเมนูหนึ่งเลยค่ะเป็นคลิปวิดีโอยาวเหมือนเดิมนะคะไว้ให้เพื่อนๆดูเพลินๆเนาะเผื่อใครชอบดูการทำอาหารนะคะ
วันนี้ก็ลง
ก็สามารถดูได้เลยนะ วันนี้แม่ก้อยก็จะปรุงแค่ปลาร้านะคะผงชูรสนะคะทุกคนแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าวันนี้จะออกเปรี้ยวหน่อยนะคะ เหมือนว่าใส่มะเขือเทศเยอะนะคะ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูแจ่วปลาร้านะคะ ก็เดี๋ยวเตรียมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตามด้วยผัดพริกแกงของแม่ก้อยนะคะนี่จะเป็นพริกแกงใต้นะคะ ก็คือผัดกับน้ำเปล่านะคะ ก็ผัดให้พริกแกงมีกลิ่นหอมนะคะ นี่ใส่หมดไปเลยเนาะแล้วก็หมูนะคะ วันนี้แม่ใช้เป็นเนื้อหมูแบบเนื้อๆเลยนะคะ ไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่นะคะ นี่ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีเติมน้ำเปล่านิดนึงนะคะ เพื่อให้ผัดง่ายขึ้นนั่นเองเนาะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสกันนะคะ วันนี้ก็ปรุงง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีซอสนะคะ ฝาเขียวเนาะมีน้ำมันหอยนะคะ มีผงชูรสมีน้ำตาลนะคะแม่ก้อยก็ปรุงแค่ประมาณนี้เนาะเพราะว่าตัวพริกแกงใต้อะเขามีความอร่อยอยู่แล้วนะคะ ทุกคนไม่ต้องปรุงเยอะแยะเลยนะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาหั่นผักกันนะคะ วันนี้ก็คือจะใส่ผักแบบ ใส่แบบเป็นเครื่องสมุนไพรแบบหอมๆเลยนะคะ วันนี้จะมีพริกมีตะไคร้มีใบมะกรูดนะคะ แล้วก็มีหัวหอมนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะนี่ จะบอกว่าเมนูนี้อร่อยมากๆนะคะแล้วก็เป็นเมนูที่เราใช้น้ำเปล่าผัดแทนน้ำมันนะคะ เราจะบอกว่ามันอร่อยเหมือนกันนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะทุกคนเมนูกับข้าวเช้านี้อร่อยมากๆค่ะ